สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับททบ 5 ค่ำนี้พบกับดิฉันปาจรีสนสินพงศ์ค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครโดยมีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนายดุสิตสิงห์คีรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายภัคพลศรีสาและนางสาวอธิชารักษาลิขิตเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยแก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 วันนี้เวลา 11 นาฬิกาที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยให้แก่โรงพยาบาลภาครัฐจำนวน 5 แห่งได้แก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลบำราศนราดูรและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลและตัวแทนโรงพยาบาลดังกล่าวเข้ารับมอบ เพื่อนำไปมอบแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยได้เต็มกำลังความสามารถ อีกทั้งเพื่อสนองพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ส่งให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะ